เก่งเลย
ลงเฟซเหรอ
ฮะ
ลงเฟซเหรอ
ครับครับครับต้องมีนั้นก็เลยเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวมาใจคนโลเลยนะ
YouTube
56 โลนะ
เขาเรียกว่า YouTube
โลอ่ะ
SunitJo Travel Channel ครับโหวันนี้น็อกปลาครับ
20
เขาเรียกว่าปลา อะไรเอ่ย
23
ปลาอะไรนะลืมชื่อมาแล้ว
จีรังครับจีรัง
ฮะ
จีรังจีรัง
ใช่เหรอ
ใช่จีรังที่เสียแล้วเสีย
เพราะปลาจีรังปลาสีเสียดนะฮะ
8 19
ถ้าทางกรุงเทพเขาเรียกจีรังหรือเปล่าไม่รู้แต่ทางบางเบิดเขาเรียกสีเสียดนะฮะ มันจะเป็นปลาตัวแบนๆนะครับ มันจะมีเนื้ออยู่ด้านข้าง ตัวนะครับเป็นก้างใหญ่ตรงกลางนะครับ ก็ถ้าตัวสดๆเนี่ยคือจะกิน ถ้าตัวสดๆเนี่ย ทำทอดได้อะไรได้นะฮะ ต้มยำได้หมดนะครับ วันนี้ได้เยอะครับได้เป็นตันเลยฮะ ด้านนู้นจะเป็นไซส์เล็กนะฮะ
เป็นร้อยโลตัวลูกปลาหน้า
ปลานี่หัวโลมันจะน้อย
นี่ก็นักตัดจอเสียนะวะ
นะ เด็ดนะ
ก็เห็นนะแต่ไม่รู้หนองเลยอะ ชอบ
22
ยอมนะ
นี่ได้จะรู้เรื่อง
นี่
อันนี้ไซส์เล็ก
ตะกูไปลุงกับว่างเดียวก็10 โมง 11 โมงเช้า ปะโลกลับบ้าน
ปะโลวัดฟังได้
วัดฟัง
ใ
ส่เกลือนะ
30
นี่ตัวนั้นนี่ใส่เกลือพอดี
เอาหมดเลยตา
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ยเอาในถุงบ้า
มันไม่ใช่ลูกสีลั่งนี่หว่าเนี่ย เป็นลูกที่เจี๊ยบ
6 โล
อ่าน้องมานะเริ่มเอาไปตัว คนตับแข็งนะ เอายังไงอะไรวะตัวเล็กๆไม่เยอะเนาะ
300แล้ว
ตาเหรอเนี่ย
เอาอย่างนี้
ยืนกับบ้านเองนี่
เหมือนกัน
มายืนกับบ้านเองเนี่ยลูก เออมันก็ได้ออนเราเพิ่มเยอะกับบ้าน
ไอ้นี่นะ
ไป
เอานี่ไปเอาบ้านนี่ใส่โลที่ห้าตามไปเออ
ฟรีแค่เรือตัวที่ว่ารุนเดียวก็ไม่ได้
นี่เนาะ
เป็น10 ตัวไป
รถตัวนี้ นะตัวนี้รถว่า
ต้องโลเยอะ
มาจะไปทำ
ครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับปลาสีเสียดครับ